ก็ขอเจริญสุข <coughs> สวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม วันนี้ก็ เป็นวันที่สบายๆ วันนี้ก็อากาศก็ถือว่า อุ่นขึ้นมานิดหน่อย ไม่หนาวเกินก็ไม่ร้อนเกิน ก็เรียกว่าสัปปายะ วันนี้แล้วก็สบายๆก็ เป็นการสนทนา สัจธรรม ก็เรียกว่าธรรมะ เพราะฉะนั้นก็ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติกายก็เรียกว่าธรรมะ ธรรมชาติจิตก็เรียกว่าธรรมะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ ในกายธาตุในจิตธาตุวิญญาณธาตุ พระพุทธเจ้านั้นสอนเราว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย สรรพธาตุทั้งหลายเนี่ย โดยสัจธรรมความจริงแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นเอง พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเราไม่ให้ยึดติดยึดมั่นแล้วก็ถือมั่น แต่สิ่งใดหรือสิ่งใดเราไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นทุกข์เป็นอุปทาน ก็คือทำให้เกิด อวิชชานั่นเอง เดียงก็สบายสบายก็ดู จิตดูวิญญาณดูกายดูใจ รู้ ปัจจัยการแห่ง รูปธาตุนามธาตุ <coughs> รูปธรรมนามธรรม เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่าไปยึดติดอย่าไปยึดมั่นอย่าไปถือมั่น ก็ให้สบายสบาย <coughs> เพราะฉะนั้นห่วงชีวิตหนึ่ง ที่เราได้เกิดขึ้นมาแล้ว ได้อัตภาพ ความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นคำว่ามนุษย์ก็คือผู้ที่เจริญแล้ว ก็เรียกว่ามนุษย์ผู้ไม่เบียดเบียน ผู้ไม่เบียดเบียนตัวเองผู้ไม่เบียดเบียนคนอื่นเรียกว่าผู้เจริญ เดียงก็จะไปสบายไป ก็เป็นการ ปรับสมดุล ธาตุขันธ์จิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นการปรับสมดุลก็จะทำให้จิต ก็จะทำให้วิญญาณรู้ แจ้งรู้จริงในอริยสัจทั้งหลาย เมื่อจิตมันรู้แจ้งรู้จริงเสร็จแล้วมันก็จะไม่หลง ก็คือไม่หลงเป็นตัวเป็นตน ไม่หลงยึดติดยึดมั่นแล้วก็ถือมั่น กับสรรพสิ่งหรือสรรพธาตุทั้งหลาย พระพุทธเจ้านั้นสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ มีความสมดุล ก็คือความพอดี พอดีให้กันสบายสบายก็เป็นการปรับสมดุล จิตวิญญาณธาตุขันธ์ รู้แจ้งแทงตลอดใน ธรรมชาติทั้งหลาย ธรรมชาติกายธรรมชาติจิต ธรรมชาติของธาตุรู้ ธรรมชาติของสิ่งถูกรู้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็โดยสมมติมันก็คือสมมติ แต่ถ้าเราไปยึดติดยึดมั่นแล้วก็ถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมามันก็เป็นอวิชชา ก็เรียกว่าอวิชชาก็คือแดนเกิดแดนสมุทัย ก็คืออวิชชาเป็นเหตุ จึงเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้านั้นสอนเราว่ากายนี้ก็ดีจิตนี้ก็ดีวิญญาณก็ดีธาตุขันธ์ก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเป็นเพียงแค่สิ่งสมมติเป็นเพียงแค่สิ่งอุปโลกขึ้นมา อุปโลกขึ้นมาก็ อาศัยเจ้าคู่เจ้าคราว ตามเหตุตามปัจจัย ตามสมุทัย เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ยึดติดยึดมั่นแล้วก็ถือมั่นก็ย่อมเบาย่อมสบาย ย่อมรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจทั้งหลาย เรียงกันสบายสบาย เพราะฉะนั้นความเบาความสบายก็คือการไม่ยึดติดยึดมั่นแล้วก็ถือมั่นนั่นเอง สิ่งใดหรือสิ่งใดถ้าเราหลงไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นขึ้นมามันก็จะเป็นอวิชชาเป็นตัวเป็นตนทำให้เป็น ทุกข์ ก็คือทำให้เวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นในกายก็ดีในจิตก็ดีในธาตุในขันธ์ก็ดี ก็ให้รู้แจ้งรู้จริงอยู่สม่ำเสมอ จิตที่รู้แจ้งรู้จริงก็คือจิตที่มันไม่หลง ปัจจัยการแห่งตัวตนนั่นเอง ไม่หลง <coughs> ก็เรียกว่าไม่หลงปรุงไม่หลงแต่ง ไม่หลงสมมติ ก็รู้สบายสบาย จิตที่รู้แจ้งรู้จริงอยู่เสมอเสมอนั่นแหละมันจะออกจากอวิชชา ก็คือออกจากความหลง เพราะฉะนั้นความหลงนี่มันก็ ทำให้เราต้อง เวียนเกิดเวียนตายก็หลายกัปหลายกัลป์หลายภพหลายชาติหลายพุทธทันดร พระพุทธเจ้านั้นสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าไปยึดติดอย่าไปยึดมั่นอย่าไปถือมั่น กายนี้ก็ไม่ใช่อะไรจิตนี้ก็ไม่ใช่อะไร ธาตุขันธ์ก็ไม่ใช่อะไร มันก็เป็นอย่างนั้นเอง เพราะฉะนั้นก็สบายสบาย กับลมหายใจ สบายสบายกับลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกเราก็รู้ เพราะฉะนั้นการรู้ก็คือการรู้แจ้งรู้จริงในอริยสัจตลอดรู้ สบายสบาย เพราะฉะนั้นการรู้สบายสบายก็คือรู้ที่ไม่ยึดติดยึดมั่นถือมั่นนั่นเองรู้แล้วก็ผ่านไป นะ รู้ที่สบายสบายก็คือรู้ที่ไม่วิตกไม่กังวล มันจะอะไรก็มันเป็นเพียงแค่มายา ก็คือไม่มีตัวตนอยู่จริง <coughs> นะ ทีนี้ก็จะได้ปรับสมดุล แห่งวิญญาณธาตุวิญญาณขันธ์ พระพุทธเจ้านั้นสอนเราทุกสิ่งทุกอย่างก็ เป็นเพียงแค่ สิ่งสมมุติ เพราะฉะนั้นการไม่ยึดติดยึดมั่นถือมั่นนี่แหละมันจึงจะเบาสบายสบาย จะดีเราก็มาจี้กายจังกายก็ผ่อนคลาย เป็นการรู้แจ้งรู้จริงในอริยสัจทั้งหลาย เมื่อจิตมันได้รู้แจ้งรู้จริงเสร็จแล้วจิตมันก็จะไม่เป็นอุปทานก็คือไม่เป็นทุกข์ ก็คือไม่เป็นอะไร เมื่อไม่เป็นอะไรมันก็เลยไม่ต้องทุกข์กับอะไร สรรพสิ่งสรรพธาตุมันก็อย่างนั้นเองอย่างนั้นเอง ทีนี้ก็สบายสบายดู จิตดูใจก็ให้มันสว่างไสว ก็คือให้มันรู้แจ้งในอริยสัจ เมื่อจิตมันรู้แจ้งรู้จริงเสร็จแล้วมันก็ ทะลุทะลวง อวิชชาตัวตน ฉะนั้นในกายธาตุในจิตธาตุเนี่ยถ้าเรายึดติดยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนมันก็เป็นทุกข์มันก็เป็นอุปทาน <coughs> เดียงก็สบายสบายก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายไป ไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวล นะ สักแต่ว่าดูสักแต่รู้แต่ว่ารู้ไป นั่นแหละจิตมันจึงได้ทะลุทะลวงไป มันเกิดเป็นการลุล่วง ก็คือการรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจ ฉะนั้นทั้งกายธาตุทั้งจิตธาตุทั้งวิญญาณธาตุ ทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่า เมื่อไม่หลงยึดติดยึดมั่น แล้วก็ถือมั่นเสียแล้วก็ย่อมไม่เป็นทุกข์นั่นเองก็นะโมทนา